งานเร็ว แยกวะ จะเป็นขุนนายไหลเธอซาซาดื้อดื้อดาดามาฉีว่าท่านลูกค้าหั่นน่ะกูสั่ง
ไม่ <laughs> เอา ลูกค้าตีคุณหมอขา
เอากระลูกค้าน่ะตัวคนไข่กระซับคนค้าน่ะตัว
ตีหนูเห็นแต่แกพยาบาลหมองอื่นเขาเอิ้นแต่แกคนไข้คนไข้เนาะ
เอื้อนยังก็ได้ตัวละนี่
<laughs> โอ้ยคุณหมอขา
ไม่งาง
มันนอนมันเอามันยางไว้บ่ได้ดอกค่ะกกขาหนูมันสีกัน
เมื่อกะยางให้มันกว้างๆนี่มันสิไปเสียดกันเฮ็ดหยัง
เอาขันยางกว้างอันที่ให้หนูอยู่จังไหนล่ะค่ะบัดที่เนี่ย
โอ้ยไปกูยากซะ เอาออกจากกันนี่คันมันหักกันมันก็ยืนไกลๆกัน มันสิตายมันหักกันมาออกห้อนหั่นน่ะ
งะกะงะแต่ละค่ะคุณหมอค่ะอย่าบังคับหนูหลาย
งาออก
นั่น
เดินมา
โอ้ยโอ้ยคุณหมอคะ
ไม่งาง
อันไปบ่ม่มก้มบ่หวิดหรอกค่ะ
ให้มันหักคือเก่าหั่นน่ะ
ยานมันแห้ง
คนเอียกว่าแม่นสร้างเอาโลด
เอา
งางแล้วๆล่ะเปิดหนีกแล้ว เปิดหนี
เอาคุณหมอคะ
ไม่งาง
เอามือก้อนน่ะคือว่าขายส้มตำอยู่ค่ะ
ฮะ
มือนี่คือมาเปิดนิกบัดที่เนี่ย
ถือเลข
ฮะ
ถือเลข
ถือเลข
ถือเลขเลยเงินเลยมาเปิดหนี
เอาแค่จังจี้ก็ได้ติบคุณหมอคะ
เห็นคุณหมอเขาได้เงินหลาย
ค่ะ
ถือเลขเลยมาเปิดหนี
เปิดนี้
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 ว้ายมึงสิมาสอนความหมอเมียมึงอยากก็หนีบอกให้ไปเปิดหนีเปิดหนี
อะ กระจักแล้วหนูเห็นหมอดัดลิ้นหนูกระดัดลิ้นน้ำหมอแล้วเนาะค่ะ
นิสัยเสื่อม
เอาค่ะ
จะได้จะมาหล่อเลี้ยนหมอ
ได้ค่ะได้ค่ะคุณหมาของ
ไม่อยากค้นหมาขอ
เอาคุณหมอขาหันดิ
เบ้ากับหมอจะเบ้าปีนท้องหมองงอง
หมออย่างก็ค่ะ
หมองงอง
ไว้ง่วงอย่างมาเป็นตะกี้เดียดจ้ะค่ะคุณหมอ
เป็นหมอเขาก็ต้องดัดลี
อ๋อเป็นหมอ
หมององ และเรียกหมอเคิกตีป้อม หมอเคิกตีป้อม
ปาดเท่าปานนี้ก็เล่นตีป้อมน้ำใบรุ่นที่คุณหมอขา
ว่าหลินจะได้ฮีดคือจะตายห้าตายหง
ปาด
เดี๋ยวหมอขอเวลานางตีปอม
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวหมอเล็กจัดลานเลยนะ
โอเคค่ะ
เผื่อมีคนไข่มาแต่เชา
โอ้เคค่ะ
นะอย่ารบกวนหมอนะเดี๋ยวหมอตีปอม
ค่ะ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 
หมอเล็ก
คุณหมอ
ค่ะ
คนไข่มีไป
ครั บ คุณหมอ ซอยผมนะครับโอ้ โอ้ คุณหมอ คุณหมอ
หมอ
หมอ
หมอค่ะโอ้
ซอยผมเนี่ยหมอ
คนไข้มาแล้วค่ะคุณหมอคะ
โอ้
คนไข้มาแล้วค่ะ
คนไข้มันจะใส่
เอามาแต่ใส่หนูกับพระท่านได้ถามเขาไหมค่ะ
ให้ออกไปหาเขาน่ะนะหมอตีป้อม
ให้หนู ออกไปรับคนไข้
ไปได้แล้วค่ะ
รอแป๊บนะคะ
โอ้
ว้าว อปอ เป็นคักเป็นเนี่ยเป็นนี่จะไหนมันยางมาหาหมอใดท่านเนี่ย โอ้ย โอ้ตาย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 แล้วบัดนี้ คุณหมอคะคุณหมอ คุณหมอ
จะเป็นอื่นดูไม่หยังเดี๋ยวนี้
อันคุณหมอคะ
ไม่หยัง
คนไข้ที่ตายแล้วค่ะอาการสาหัสค่ะคุณหมอคะ
เด็ก ไม่หยัง
คนไข้อาการสาหัสค่ะคุณหมอคะ
เดี๋ยว แตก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 ยี่หลียี่ห้าความรัก
อีหยังแตก
เขาตีป้อมกูแตกยี่ห้า
วัด
ไม่หยังก็ไปเหตุก่อนไปหยังจะได้จะมาสู่หมอ
ความเจ้าแตกจังไหนหัวบักนั้นแตกบานพญามาผู้หลักค่ะคุณหมอ
อารมณ์เสือ
หมอ
ไม่หยังล่ะพระสิตายไม่อีกล่ะ
แห้งอ่อนแห้งเอาเบิ้งแน่ค่ะ
ไม่หยังล่ะนั่น
คนไข้
ไม่เสียบ
โศกโลกซ้อนล้วนนี่จะให้ไม่เสียบค่าเกเรปะนั่น ทั่วซาดน้ำมาก่อนจะซี่แล้วเก็บเปลี่ยนอีรุ่นมากระยากน้ำหมอ เสียเวลา
ว่าอะไรอย่าให้มันสูนว่าหมอ
ซอยในหมอ
ซอยกับสิซอยนี่ละสับอ่อยไม่หยังกระดอดเถอะ
โอ้
ไม่ทอนิ้วมือหนึ่งหมอเล็ก
ค่ะ
ซักประวัติคนไข้ก่อนเร็วๆซักประวัติคนไข้
อหยังก็ค่ะ คุณหมอค่ะ รอแป๊บนะคะ
ไปเร็วๆไปหาแนว
รอ ค่ะค่ะค่ะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวซักประวัติก่อน
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆค่ะ
หันใจไว้นั่นน่ะ
คุณหมอคะ
ไม่หยัง
มาแล้วค่ะ
นี่หยังนี่
เอาอันนี้อหยังค่ะ
กันละมั่งหน่อย
อันนี้เด้อค่ะ
ผงซักผ้า
นั่นแหละค่ะหนูที่ซักประวัติใส่ประวัติค่ะหนูที่ซัก
โอ้ย
บ้านพ่อเมียงเมียมึงผ้าวาติ
เอ้า
มึงจบพยาบาลมาจังใดนี่
อันจบไม่หมาดๆได้อค่ะคุณหมอค่ะ
นิสัยเสือ
เอา
เขามาเมนสักได้นี่เอาสมุดบัญชีออกมาถามความเจ็บความปวดเขาเป็นมาจังใด
หมอ
โอ้อันซักประวัติคุณหมอนี่หมายความว่าให้จดไล่ซื้อนี่บอกค่ะ
หมอ
เออ
หนูก็เข้าใจว่าซักประวัติจังสี่เนาะอยู่บ้านหนูก็ซักกางเกงในจังสี่ได้อค่ะ
หมอ
มันคนละสักอีห้าขวามึง
อีค่ะ
เอาไปเมียน
<laughs> เอาเมียนกับเมียนแต่ละค่ะคุณหมอ
ไม่อย่างเดี๋ยวนี้ จะได้จะมาเศร้าดากหมอ
เจ็บ
ห้าขวามึงใส่เบิ้ง เปลี่ยนซ้ำนี่มาซ้ำอ่อยซ้ำเมมาแขกไม่ปักซื้อเป็นจะว่าถอดออก
เจ็บ โอ้ หมอ
นอนลง นอนคางลงอ่ะนะ
มันนอนบ่ได้ค่ะคุณหมอค่ะต้องนอนตะแคงให้เขานั่งซะค่ะคุณหมอ
ลุกคืนซะนะ จะเป็นขุนยากนั่น
อะ
โอ้ยหมอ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 
ตรวจประวัติคนไข้
คนไทย
ครับ
เป็นอีหยังค่ะ
ไม่เสียบทองครับ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่ว่าไม่เสียบท้องมันกระตอบแนวอื่นได้ไปหยัง สิตายไงแกไม่เสียบท้องขนาด
ไปหาเห็ดครับไม่เสียบทอง
หาเห็ด
ครับล่มคุบไม่
จะว่าเบียร์เห็ดตายก่อนเนาะ กูสั่งไหนหลับตาสิ บอก หมอบอกหยังก็ต้องฟังหมอรับตา
ครับ
รับตาแล้วเห็นมือหมอบอง
มืดตึบครับ
มือตาซี มือตาแล้วเห็นมือหมอบอง
แจ้งจางปางครับ
อาการว่าน่าเป็นห่วง
อาการปกติแม่นบ่คะหมอใหญ่ค่ะ
ยังมองเห็นอยู่
อ้าว
เจ็บมองใดแน่
มองนี่ มองนี่
หัวเป็นหยังอีกละนั่น
หัวถือเล็กน้อยตีครับ
โอ้ ยจากเปลี่ยนไรเนี่ยจะได้จะมาหอดที่หนีหมอทำว่าตายอยู่กลางทางกันเถอะ
โอ้ โอ้หมอหมอหมอใจเย็นๆหมอ
ยาโสหมอ หมอสีเบิ้งแผลหนน่ะ
เออเออเออ
โอ้ย หัวแตกหอดกระโหลกเอาโลด
ป้าป้า เป็นปานนั้นสิค่ะคุณหมอค่ะ
เป็นปะนั่นแหละใจเย็นๆนะ หมอเศร้าจับแล้ว สันดานมึง
บอก
พี่ลี
เก็บลวงเก็บเลยเนาะ ล่อหมออยู่นี่แป๊บนึง
ครับ
ไปนั่งรออยู่พุ่นจะมานั่งใกล้หมอหมอขี้เดียด
ไปนั่งเลยบอกหมอ
เลียดคนเอียงมาเดี่ยงจึงคืง
จับมือในหมอ
จะเป็นหยาบเนาะไปนั่งขุดแหม
หมอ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 
ก็สิตายอะไรจะไม่กูยากซัก
ว่าแล้วจะให้หมอศูนย์มา
ดูแลคนไข้
ค่ะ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 
เดี๋ยวหมอ เล่นเกมต่อเดี๋ยวหมอจะไปตรวจไหม
ตายแล้วหมอตายแล้ว
โอ้ปิดตาหอนแต่ค่ะคนไข้ค่ะ
แบบนั้นน่ะทีมกูไว้แบบนี้เลย
มาคักสู้คักหน้ากูกำลังตีป้อม
เย็นปะคะ
เสียงหมาหน่อยไม่จะไปไล่ออกจากที่นี้ว่าสิเขามาหากินเขาหนนะ
เจ็บมาไหวมาไหว
เอา เสียงหมาบอกค่ะคุณหมอค่ะ
ไปหาไล่ออก
เสียงหมาอยู่ไหนล่ะ เสียง
คนไข้ตะค่ะหมอ
คนไข้บอกค่ะ
โอ้ยเจ็บท้อง
เอา คือไห้มาคักมาแหน่จ้ะค่ะคุณคุณคนไข้ค่ะ
ผัวทีม
ฮะ
ผัวทีม
ว้า เป็นตะเลียนตัวนะคุณหมอค่ะ
เป็นอย่างอีก
ออกมาเบิ่งคนไข้เนี่ยค่ะ
จะเป็นยากซะป้อมกูแล้วปันไอ้แจ๊กเกีย
ออกมาเบิ่งลูกผู้หญิงนำกันเนี่ย
มึงไปให้นะคนไข่เฮ็ดหยังบาดนี่
สงสารคนไข้ไหมค่ะคุณหมอค่ะคุณหมอ
เป็นหยัง
เบิ่งดูค่ะกำลังทองกำลังใจผู้ชายจังได้ถิ่มลงได้ลงคอจะเบิ่งดู
โอ้ยเจ็บ
เศร้าให้นี่ห้านี่ก็ได้ ให้หาพ่อมึงหยัง มึงไปเฮ็ดจังไดนี่เฮ็ดจังไดจะฟ้องใครปะนี่
เขาซึ่ง
นี่หยังก่อ
เขาซึ่งนะ
อีใจง่าย ให้เขาเชื่อจะว่ามีลูกมีเตาเป็นหยังอยู่ในนี่
คน
คน มึงไปนั่งท่าใดให้คนเขาทองอีห้าขวามึง
กำลังทานนี่ดิ
มาสั่งว่าถือขั้นเหลาเข้าไปน้ำเนาะ ที่ออกลูกที่บัดนี้
จ้า
ออกลูกกับไม่ยากนะหมอเมมึงบอยู่จือ
ต้องเจ็บท้องบัดที่นี่
เดี๋ยวว่าจองโองออกขางโองหัน หน้าไปถือกหยังแหละหญิง
ผัวเทียม
ผัวทีม
ผัวเทียม
โอ้ยมาปิดตะลีตูนเทผัวทีมจะไหนมึงไปเรียนต่ำอีหยังบาดนี่
ผัวไม่ได้เลี้ยงต่ำอีหยังจ้ะ
เอาผัวทีมจะไหนจะเป็นยังงี้
มันทิ่มลงมาแต่สันหาปุ่น
มาสั่งพระทองเตกตายเนาะอีปอบเอ้ย
โอ้ยกูว่ามันเขาจิ้มเขาปลาอีกคนไก่อีสัวไอ้เหือบัดที่แท้เขาจิ้มมันจะสั่น
ทีม แล้วมาตาสั้นหา
จ้า
โอ้ยกูคือเห็นอีเอ็นเด้มุกนี่
โอ้ยหมอ
บักปอบน่ะก็ได้ บัทันได้หอดคิ้วแหม่ เดี๋ยวหมอลาคนไข่นี่เขาจะคลอดนี่ใจเย็นๆได้ไปงัง กะละว่าไม่ทางท้องซ้ำนั่นกะสิตายบักปอบมึงอดเอาได้ไปงังนอนลงเดี๋ยวหมอจะดูให้
นอนลงเลยปะค่ะหมอ
นอนลงเร็วๆจะคลอดแล้วนั่นน่ะ
โอ้ย
เป็นยี่งัง ขืนมาพี่ขืนมาพี่อย่าเฝ้านะอีปอบมึง
เอามันไว้ตรงหันละค่ะคุณหมอขาเตียงอยู่หัน
เอา
เตียงอยู่หันเตียง
โอ้สมมุติเป็นเตียงโอ้กะจะแม่สมมุติเนาะนอนลง
สมมติเป็น
โอ้ย
จะไม่กูยากใส่ ไอ้ มันเปิดแจ็คซี่แล้วช่องคลอดเศร้าไห้ถออีหามึง มึงที่ไห้หาแม่มึงหยัง
มันเจ็
มาหอดมือหมอพอแห้งแล้วหั่นน่ะ
บ
แต่เบิ้ง
คุณหมอ
ไม่หยัง
อันคือเหม็นแท้
คุณหมอขา
เหม็น
ไม่หยัง
อ๋อ
คนไข้จมมาอันเหม็นหนูตายอยู่ทางไหนค่ะ
อ๋อ
หนูตายแม่มึงหยัง
บอกว่า
หมิ่นหีมึงนั่นแล้ว จะได้จะไปนั่งอยู่หัวคนไข่แก่ทัน
ขอโทษค่ะคนไข้ขาจังไหนล่ะบัดนี้นะคุณหมอ
เปิด ใส่เบิ้ง
อ๋อ อ๋อ
มันเปิดไปนี่โอ้ย
อ๋อ
หมอยกับโบโกนออกแกอีปอบเงย
อ๋อ
ไม่กุนนายจ้ะ เปิดไปแล้วนี่ หือ อาบักปอบนี่แม่ มึงเสียกระสุนตายมาหยังก็พี่
หมอ
ไม่หยัง
ของหมอซ้ำนี่บอ
บักปอบบักล่ามอง เพราะของหมอจะที่กูกะขาตัวตายซะแล้ว ของหมอไงกว่านี้ ก็ไปหมองเกา
โอ้ยเจ็บ
โอ้ ปอบเอ้ยบัดหินหีเขาผัดว่าเจ็บ กูสั่ง เศร้าไห้ถอยห้านี่ก็ได้ใช่เบิ้ง
ทำต่อค่ะคุณหมอค่ะทำก่อนต่อค่ะ
เด็กจะออกแล้วหมอ
หาเด็กสิออก
หูเด็กโพ
หูเด็กพอ
เอาครีมมาเดี๋ยวหมอจะดึงหูเด็ก
ยังก่อนค่ะ
เอาครีมมาเร็วๆเร็วๆนั่นน่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะคุณหมอค่ะ
แล้วนะคะคุณหมอ
คุณหมอคะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
โอ้ย
คุณหมอ
ไหวแล้วค่ะ
คุณหมอคุณหมอแป๊บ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 
เร็วๆเนี่ย เอาขี้ม้ามนะเขาจะคลอดแล้วนั่นน่ะ
คุณหมอคะ รอแป๊บนะคะรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บค่ะคุณหมอ
อ๋อ
คุณหมอคะรอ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 คุณหมอคุณหมอ รอหนูหน่อยค่ะรอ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 
เดี๋ยว มึงเรียนหาพอมึงตื่น
อ๋อ
ทีมโยเอิกมึงน่ะ
เอา โอ้ยเนาะเอาไว้นี่กับบ่บอกจ้าล่ะคุณหมอขา
เร็วๆนั่นน่ะคนไข้เขาจะคลอดแล้วเอ๊ะ
แห งฮอนแหงเอา
ว่าจะโสมา
โอ้ยเนาะ
ใส่ดูสิ หูเด็กแล้วแหละ
แปลว่าหนูตามหนูเลี้ยนมานี่ค่ะคุณหมอขา
เป็นไง
ถ้าเกิดเด็กมีอาการโตแลโตเขียวนี่แปลว่าเด็กสิหมดอากาศหายใจเลยค่ะคุณหมอขา
ต้องรีบดึงออกแล้ว
ว้าย เร็วๆค่ะคุณหมอเร็วๆเร็วๆเร็วค่ะคุณหมอ
เนี่ย ไม่หยังเด้อนี่
คุณหมอคะ คุณหมอคะคุณหมอคะ
ไม่หยัง
อันบ่แม่นหูเด็กค่ะ
เอา
อันบ่แม่นหูเด็กค่ะ
ยะโสหมอเลี้ยนมาหมอรูนี่หูเด็กหูเด็ก เนี่ย
บ่แม่นหูเด็ก
หยัง
ดูค่ะ
หมอเล็ก
ค่ะคุณหมอ
หมอหนีบแต่คนไข้
คุณหมอขา ว่าเป็นอย่างดอกค่ะถือว่ารีแพ้ไปในโตค่ะ
เอาเขียงมือไปเก็บ
อ้าว
เด็กหน่อยแกได้เกิดใหม่แกผมดูกระดอก
เนาะ
เดี๋ยวหมอ จะดึงผมออกให้นะคะ
ทำความสะอาดค่ะคุณหมอค่ะ
ทำความสะอาด
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ยหมอก็อยากเปิดโดนย่านพ่อนอน ป๊าดเด็กหน่อยแกได้แกผมดูกระดอแท้หนึ่ง สอง ผมเงาเงาแม่สงสัยจะเป็นเด็กผู้หญิง
บ่แม่นค่ะหมอ
ไม่หยัง
บ่แม่นผมเด็กค่ะ
ไม่หยังเสนอ
หมอยค่ะ
หมอยเมียมันจะเงาเถอะดูแลคนไข้
คุณหมอ
โอ้
ค่ะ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 
ยหมอ
ว่าไม่ตายเร็ว ไม่หยังเด้อนี่
เจ็บ
เจ็บกะอดเอาเนี่ยไปหยังกะลาว่าไม่เสียบท้องทื่อๆมานี่ลุกขึ้นมา
เอาลูกๆค่ะคุณหมอค่ะ
ลุกขึ้นมา
ลูกว่าได้ค่ะ
เป็นหยังก็จะลุกไม่ได้ฟังความหมอแล้วมันจะหายเอง
เจ็บ
ยืนคืน อ้าว นางลง นางลงเสือความหมอ ยืนคืน ยืนขึ้นไหม
โอ้หมอเจ็บ
ยืนตรงๆอย่างงอตัว
โอ้
นั่งลง
ว่าไม่สิพาตัด
ยืนขึ้นนั่งลงหมอจะทดสอบสมรรถภาพ นั่งลงและแลกเสื้อหมอ
ค่ะ โอ้ย
ยืนขึ้นอีกที่สิ
หมอ
ไม่หยัง
บ่ไหวแล้วหมอ
บ่ไหวอีหยังซ้ำอ่อยซื่อๆนี่ล่ะ
กำลังสิคอดหมอ
เมียมึงเฮ็ดจะได้เคียงมือกูคือขาดเถียนี่
เอ๊ะจังไหนบัดที่เนี่ยบอกแล้วว่าจะมาหาเปิดคลินิกมันยากตั้งสี่ละ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
แกที่แหละบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนถือเลขเลยเปิด
อ้างแต่ว่า
หมูปอบนี่ก็เป็นบ้ามาหาหมออีเลีย
นี่ลุงเงิน โอ้ยคุณหมอคะเฮ็ดจังไหนค่ะ
ไม่เอา ฮะ
เฮ็ดจังไหน
ไปหาเคียงเงินแล้วก็ไปต้องเอาเงินมัน
แม่นบ่ค่ะ
เอาเงินมัน
เอา
เอาเงินมันอย่างเดียวแล้วก็ให้มันตายค่าคลินิกไว้นี่
เฮ็ดจังซั่นตำรวจสิบ่จับเฮาติ
โอ้ยจับกระช่างไปอย่างเร็วๆไปหากระ ปอบเอ้ยแกได้แกให้เขามนหีหลินจะชัน ลวกขึ้นทำไมงี้หามึง
สดชื่น
เอาอีกแน่ เอาหมนอีกแน่มีแห้ง มีแห้งก็ลูกออก
ลวกคืนแล้ว
โอ้ย
นิสัยเสือ เดี๋ยวหมอโอ้ยเขาเศร้าแล้วบอกปอบมึง
จบแล้วบ่
จบแล้วมันเบิดเวลาแล้ว ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมอเมื่อย
เมื่อยบ่
อย่าว่าจะหมอมวย
เป็นไง
คนไข่กับมวยค่ะ
ที่
อย่าว่าคนไข้เมื่อย
เป็นไง
เป็นอย่างค่ะ
กูสิเป็นลมแล้ว
จะฮือคืน
เป็นหยัง
เอา
เขาจะเห็นหมอเล็ก
คัสันก็บ่เป็นการเสียเวลาเปียงเฮา
เป็นหยังล่ะ
เป็นไง
พาพี่น้องไปเบิ่งโซ่ของเสียงอีสานต่อเปียง
เพิ่นมีโซ่ต่ออีกตี
มีต่ออยู่ติ
เพิ่นเปี่ยวต่อมาแต่ใจมาโซ่
โอ้ ย จ้ะ
รายการต่อไปหันแม่
โอ้
โซ่ตัวมันบ่แม่นโซ่ตัวโซ่แตนค่ะคุณหมอขา
โอ้
ตัวแตนนั่นเขาไว้ถ้าตอดหนาเจ้าเลน
โซ่ต่อไป
โซ่ต่อ
ถ้าอย่างนั้นเฮาเอาความผู้ให้เข้าไป